สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะทำเห็ดหอมซีอิ๊วนะคะ ทานกันค่ะ จะทานเป็นเจ หรือว่ามังสวิรัติก็ได้นะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงของเราค่ะ เห็ดหอมนะคะ สองขีดค่ะ เห็ดหอมสองขีดนะคะ ก็มีซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วเจค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะนะคะ งั้นเราก็จะไปล้างเห็ดค่ะ แช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวไปล้างเห็ดกันเลยค่ะ ล้างเห็ดนะคะ ล้างประมาณสองสามน้ำนะคะ ล้างเอาฝุ่นออกก่อนค่ะ เราจะแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้น้ำท่วมเห็ดพอดีค่ะ ใช้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เห็ดของเราก็ครบครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ เราก็จะบีบน้ำออกนะคะ บีบน้ำออกค่ะ วันนี้มาดามใช้เป็นดอกเล็กนะคะ ถ้าคนไหนใช้ดอกใหญ่แนะนำให้หั่นนะคะ หั่นครึ่งก็ได้ค่ะ นี่เป็นดอกเล็กไม่ต้องหั่นนะคะ บีบน้ำออกค่ะ เราจะไปปรุงเครื่องกันเลยค่ะ จากนั้นเราจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่เห็ดหอมลงไปเลยค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ เราจะทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วเรามาผัดกันค่ะ ไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ นี่ค่ะเห็ดของเราทิ้งไว้สิบนาทีเครื่องปรุงเขาก็จะซึมเข้าเนื้อเห็ดหมดเลยค่ะ เราไปผัดกันเลยค่ะ หอมมากนะคะ หอมมากเพิ่มแค่เราเติมน้ำค่ะได้น้ำของเราแช่ไว้ค่ะ เราจะน้ำไปแล้วอีกนะคะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำออกนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ตอนนี้เห็ดหอมของเราก็ผัดเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะเห็ดหอมที่เราทำเสร็จค่ะออกมาจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ กลิ่นหอมค่ะเหนียวนุ่มอร่อยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ทานเจหรือว่ามังสวิรัตินะคะ รับรองเมนูนี้อร่อยค่ะ เพื่อนๆเราไปทำดูนะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ของมาดามก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวลองตักชิมดูค่ะ ตักชิมดูนะคะ หืม อร่อยมากๆเลยค่ะ เหนียวนุ่มอร่อยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ